ร้อย นะเป็นที่ที่แฝงแล้ว ได้ หลวงพ่อ
เหรียญตั้งรุ่นคือผู้โชคดีที่ได้รับรางวัล เห็นหรือยังอาจารย์ มาจากเตียงนะครับ พี่หนอมยกโลกมาดูอย่างที่พระบูชา นี่นี้เป็นของลูกเยอะเลยชมเหรียญทองคำรุ่นแรกของ
เพื่อยังอยู่รู้กัน
รุ่นแรกเนื้อทองคำ สุดยอดจักรพรรดิสุดยอดเหรียญนะครับผมเชื่อว่า อนาคตอันใกล้นี้สามสิบล้านเนี่ยเอาไว้ที่หลังนะครับมูลค่าของหลวงพ่อรุ่งนั้นด้วยพลังศรัทธาเพิ่มพูนขึ้นทุกๆปีทุกๆปี อ๋อและที่สำคัญรับชมแล้วถ้าท่านใดมีพระอย่าลืมมาส่งเข้าประกวดนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดชมแล้วถ่ายรูปแล้ววนออกถ่ายรูปแล้วเดินวนออกพี่ไปชมได้เป็นบุญตาข้างในนะครับวัยรุ่นหนุ่มสาวครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้มีโอกาสมาสดับรับชมสุดยอดเหรียญ หลายๆท่าน
มานอยู่วิมานก็
เจ้าวาดวัดท่า
การต่อบุญ
ในการที่ในวันนี้ศิษยาสาธุศิษย์ที่แถมให้หลายๆท่านกราบไหว้ได้โอ้รางวัลที่หนึ่งความรู้นะมีประสบการณ์ แฟนหน้าดุเนื้อทองใช่ไหม เอาเวลาเดินไปหนึ่งนาทีโดยประมาณ ข่าวมีมา โอ้โหสุดยอด อะไรการสุดท้ายเรียกว่าพิมพ์อะไร ตอบนะ พัดยศนะครับ สองพันห้าร้อย ผิดครับ ครับ เก้าอี้ให้หลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อครับปีนี้นะเป็นเหรียญกรรมการปีนี้ เหรียญพิมพ์พัดยศไม่เคยจัดทำให้กับกรรมการปีไหนมาก่อนรับกับมือหลวงพ่อนะครับผ่านพ้นไป อ๋อช่วงนี้ให้พักหายใจหายคอ นะครับเดี๋ยวให้หลวงพ่อไปพักด้วย นะครับ ครับเวลาว่างเว้นประชาสัมพันธ์ท่านจะคอยประกาศให้อยู่จะคอยเปิดให้ฟังนะครับ นี่มาแล้ว เข้ามาอีกแล้วนะครับปกติก็ ท่าน ถูกทีกลับไปนะครับไม่ไหว
มันจะสังเกตง่ายพี่รูเจาะ รูเจาะ
และคณะกองทัพและคนทั้งหลายนะตอนนี้ เรียกท่านการไฟฟ้าขอความกรุณามา พระเครื่องด้วยนะครับ มาจ่ายเงินให้ท่านด้วยตู้ เอ ที เอ็ม